ก็ลองเบิ่ง
ก็เบิดเมื่อวานนี่เนาะคนหลาย
เมื่อวานนี้เขาปุ่นตก
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเลาะหาเห็ดมาได้จากดอกเมื่อยอีหลีนี่ ว่าสิมาเก็บเห็ดพอร้อน
ในช่องกากับสยานได้ อยู่
โอ้ย
รู้จักเนาะ
หมู่เพิ่นก็สิได้อยู่น่ะเพิ่นดูขวด
เมื่อเห็นหรอกมันเป็นยังไงเพื่อจะได้กิน
มีดอก
เป็นแต่หอยมัน
ใส่เขาเคียอยู่ใส่ ใหม่นี่ขึ้นไป ได้หรอ
บ้านประบุญมาเก็บอยู่พี่หมดเนาะ
กล้าไป
เพราะว่าคิดว่ามองไหนกับไปมองนั้น
เออมันมันมี
มองนี่
ไผมาแต่ทางไหน
นี่คือมัน
ใต้ตั้มๆไปกับว่าคุณ
เออมาล่ะ
ก็เบิดเท่านั้น
มองนี่ยัง
ไปหาใจน่ะ
จ้ะเขาก็เห็นมองเขาก็ได้จักบอก
มันมีแต่เราหายาก
เมื่อวานเนี่ยมันหาง่าย
เออฝนก็ตกเลยว่ะ อันนี้มันสิได้ฝน
พ่อจะพ่อนี้เมื่อวาน
เออหาง่ายเอาง่ายเมื่อวานพอได้
แอ่งน้ำ ขี้หิน
หาง่ายพอได้
พลานหิน
นี่มันหายากหายากมันตัวเขาเอาละเมื่อวานนี่ มันก็เบิดเนาะ
ถ้าเขาตรงให้ขนมหน่อยเนาะ
อืม สิไปหาทางไหน
โอ้โอ้โอ้ตุกก้อนหิน
ที่เรากูว่าจะมาหมอกเก้ากันจังหวะ กันกันไปหมอกเก้าให้ต้นน้ำแข็ง
อ่ะเป็นผู้เก็บแม่สิอันนั้น
มาของเต้าแม่เนาะ มีของเต้า
โอ้ยเลาะมาหากระเพาะ นี่แหละ มีสามจุ่ม คือ แต่ละหาโอ้นี่ เอาเออเห็นละเอาขวด ถ่ายคลิปว่ะ เออมันทำท่าขวดถ่ายคลิป บ่ได้จากดอกพี่น้องเอ้ย เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทั้งหลาย น่าก็ได้สองนาที
เขาเอาเบิด
เมื่อวานนี้มันร้อนเขาเจ้าก็ได้ไล่อยู่น่ะ เนาะ
โอ้ยฝนตกใจ
เจียนี่เจียอย่างหำนั่นดินี่แม่ข่าวจุ่มต้นนี่แม่นบ่นี่
หนอง
ว้ายบ่มึงเอาทำอะไรมึงจะเอาทำอะไรเดี๋ยวนี้ โอ้มันก็
จำนี่โป้งเลย
หอยเขาเจ้าเคี้ยเคี้ยขี้เก้าเขาเจ้า
เที่ยวหลายบ่มัน
เออมันถือฝน อ่า
เที่ยวหลาย
นี่เด้ได้ซ้ำนี่ละ
เที่ยวหลายเที่ยวหลาย
ได้กำหนึ่ง
หาไป
ได้หนึ่งกำ
ทางก็
ยังได้แนวเขี่ยเห็ดเพิ่น ปานมาขยันหน่อย
ปานเพิ่นเสียหยา
<laughs> พาเพิ่นมาเศร้าหนา
เช้ามาคักๆเลยหนูของบ่เห็นหยัง
อ่ามาเศร้าหนาห้าเห็ด
อืม
มันมุนคักเนาะ
อืมมันมุ่น
อืม
เห็นมันโดดนี่จะมองไปนี่ใช่หรือบ่
อืม บ่คันดอนเข้าบ่เคียก็มีอยู่ มันหักบ่เห็นอันมองเข้าบ่เคีย แต่ว่าอีป้าล่ะสิเห็นอยู่เพราะว่าเห็นเราก้มดูป้าผู้นั้น <laughs> อืมผู้นั้นก้มดูอยู่
เปิดมันก้มไปสักคำเขาบ่เห็น หาเที่ยวลูกที่ไปป่า
เคียมันสิถ่าย
บ่ไปย่านคนอัน ไปประทบเฮา หาที่เก้าเขานี่ล่ะ
กวาดทับหาเขาเอาบ่หมดเนาะ
เอาข้าว บางคนก็เคี่ยวกระเดียกระเก้าหนี
นี่นะว่าพี่น้องเอ้ยวิธีการหาเห็ดเพาะ <laughs> หาเห็ดเพาะสมัยใหม่
นี่ยังก็สิเอาแต่อันนี้
พุ่นพุ่นจังไปหาเอาแหน่งไล่พุ่นแม่
เออทางเขาขึ้นเนาะ
งามอ่อนอ้รัวอยู่ เออเขาก็สิไปหาเอาอยู่ บ้านหาเฮางูลงเมียพุ่นละ
เขาสิงงขึ้นแม่มันบ่เบิดโต
บ่หมดเขาว่าเอาดอก เขาสิหาแต่เห็ดเพาะนี่ล่ะ
เปิดเบิ่งอยู่นี่ งาม
อ่าเฮ็ดเขาเมื่อยที่เขาเลยบ่เอา
เออเขาหาเห็ดเมื่อยเขาบอกมื้อนั้นว่าสิเอาอยู่